สวัสดีครับ กบยางตัวตึงนครนะครับเดี๋ยวมา test สีใหม่กันวันนี้ กับไม้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราติดตามผลงานดูนะครับ ว่าจะมีตัวให้ชมกันหรือเปล่านะครับ ไปครับ นี่ ดู ไซส์สวยๆอีกแล้ว ยางตัวตึงนคร นี่ ตึงนครนะครับ สีใหม่ ประเดิมครับสีใหม่ เทสนะครับ ไซส์สวยๆด้วยฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับยางตัวตึงนคร